เริ่มมา
มาแล้วครับ
นักมวยไทยนี่แปลกครับต้องโดนก่อนครับ โอ้ย ต้องระวังนะครับไทยเย็นๆกองเชียร์นี่กรี๊ดกรี๊ดเลยครับด้านหลังทั้งนักมวยค่ายสจเปียกทั้งคุณพ่อทั้งสีภรรยา
โอ้โห เอาโอ้เจอหมัดขวาครับสุดครับลูกนี้
เอาละครับ ร่างกายแตะพื้นเวทีนับเลยครับแต่ตอนนี้ดูแล้วตกตุ๊ก ชีวิตตกอีแดงหรือเปล่าครับยอดธงยอดธง ยังไงครับยังไง แข้งมีไม่เตะก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับไปบล็อกรอหมัดกระโดดนะครับอ้าว โอ้ยโอ้ยมาเป็นชุดครับอิหร่าน
โอ้โห
ฉายเลยครับจากมุมสู่มุม
มีใช้แข้งขวาเปิดเลิกแล้วครับโอ้โห
นั่น เริ่มมา
มาแล้วครับ
นักมวยไทยนี่แปลกครับต้องโดนก่อนครับ โอ้ย
แหม่ก้านคออีกแล
ทัดดอกไม้อีกแล้วค้รับ
ว
เต็มขมับเลยครับ โดนอีกหนึ่งนับแล้วขายังสั่นอยู่เลยครับเรียบร้อยครับเลิกครับเลิกครับ
โดนตรงไหนอะไรยังไงครับ
แม่กำลังจะมาครับนี่ครับเตะขวาต่อยขวาอยู่ดีๆครับ เปี้ยงเข้าไปครับ แล้วดูครับลูกแข้งของมุตบา โอ้โหจังหวะขวาห้อยพอดีครับ หล่นต่อหน้าลูกพี่แล้วครับกงจักร พอเปาอิน บักเข้าไปครับโอ้โห เต็มขมับเต็มทัดดอกไม้ครับ ศูนย์รวมประสาทครับจุดนั้น เปี้ยงเข้าไปครับเต็มหลังเท้าเลยครับคุณมารุตครับ